จิตหลอกลวง คำว่าหลอกว่าลวงนั่นคือว่า <coughs> ถ้าคนหลอกคนลวง เรื่องคนช่อฉกลักขโมยหลอกลวง คน คนไหนที่ถ้าไม่เห็นตนเห็นตัวเรียกว่าผีหลอก มันคำว่าหลอกในที่นี้ หมายถึงการหลอกลวงให้หลง ให้หลงเชื่อ ให้หลงเชื่อว่าเป็นจริงอย่างนั้น ไม่แต่ว่ามันไม่เป็นจริง เรียกว่าหลอกลวง <coughs> จิตที่คนเรานั้นทุกคน มีจิตอยู่แล้ว แต่อีกจิตดวงหนึ่งนั้น หลอกลวงคนเรา ให้ลุ่มหลงไปด้วยประการต่างๆ ท่านเทศนาว่า จิตเตนะว่านิตัง จิตตังท่านว่า จิตหลอกลวงจิต <coughs> หลอกลวงด้วยประการต่างๆหลายเรื่องหลายอย่างที่มันหลอก เราทำตามความหลง เรียกว่ามัวเมาตามจิต พระพุทธเจ้าท่านว่า มันหลงคนเรา หลงอยู่กับโลกอันนี้แหละเข้าใจว่าเป็นจริงเป็นจังทุกสิ่งทุกอย่าง สมมุติว่าตนว่าตัว อย่างนี้เป็นตน แท้ที่จริงไม่ใช่ตนใช่ตัว เป็นสภาพอันหนึ่ง เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นมาจากธาตุสี่แล้วก็สลายเป็นธาตุสี่ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เราไม่ได้เรียกว่าคนซะ ไม่เรียกว่าคนซะ มันก็หมดเรื่องกันไป สิ่งในโลกอันนี้หากเป็นอยู่อย่างนั้นแต่ไหนแต่ไรมา เกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่เรียกว่าคนมันก็ หมดเรื่องหมดราว เดี๋ยวนี้มันจิตมันหลอกคนเราอันที จิตมันหลอกจิตนะสิ ว่าคนอย่างนั้นอย่างนี้ก็สมมติว่าคนก็เลยเป็นคนจริงๆจัง มาไล่ลองดู อวัยวะ32เป็นคน ผมเป็นคนไหม ขนเป็นคนไหมเล็บเป็นคนไหมฟันหนังเองกระดูกเป็นคนไหม มันไม่ใช่คนทั้งนั้น อาการ32ครบทั้งตนทั้งตัวหมด ให้ไม่มีคนเลย จิตเจ้าขานี่ที่มาครอง มาอยู่ครองในตัวของเรานั้น มันเป็นเจ้าของ มันใช่บังคับ ให้ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ บังคับให้ตาหูจมูกลิ้นกาย ก็ทำงานการต่างๆทำดีทำชั่วทำบาปทำบุญ เป็นคนไหม จิตนั้นเป็นคนไหมก็ไม่ใช่คนเหมือนกัน ถามว่าจิตนั้นหมายความถึงเรื่องความคิดความนึกต่างหาก ผู้คิดผู้นึกเรียกว่าจิต ถ้าหากว่าเรียกจิตจะว่าอะไรนั้นก็ไม่มีอีกแล้ว นี่มันหลอกคนเรา อันนี้นอกจากนั้นอีก มันหลอกคนเรา หลอกจิตให้เราเชื่อให้เราหลง เป็นหญิงเป็นชาย เป็นนายนั่นนายนี่ สารพัดทุกอย่าง เป็นนายร้อยนายพัน นายพลอะไรต่างๆ เป็นตลอดถึง ทำการเป็นหน้าที่ต่างๆ แผนกต่างๆเป็นกรมเป็นกองเป็น รัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีไปตามเรื่อง แท้ที่จริงนั้น เท่าเก่ากับตัวคนเรา คนนั้นมันเท่าเก่าอยู่ เป็นอะไรก็เอาเถอะ ตัวของเรานี่แหละ ตัวนี่แหละ ทานอาหารกับทานข้าวฟางนี่แหละ ลงไปลำคอลำไส้แล้วก็ไปอยู่ในพุง ก็ทายไปก็เท่าเก่า เป็นอะไรก็เท่าเก่า การเจ็บการป่วยเท่าเก่าเจ็บหัวปวดท้องเป็นไข้ขึ้นหนาวก็เท่าเก่า ก็เท่านี้แหละของที่เป็นไม่ใช่อื่นไกล ตายก็นอนเท่าเก่าอันนั้น ไม่ได้ยืนตายไม่ได้เดินตายแล้ว ตายแล้วก็เท่าเก่านะเปื่อยเน่าของเก่านะ จึงว่ามันหลอก จิตมันหลอก ให้ลุ่มให้หลงให้ สำคัญหมายมั่นนั่นนี่ต่างๆไปตามเรื่อง เกิดทิฏฐิมานะขึ้น สำคัญว่าตนเป็นจริงเป็นจัง เป็นขุนเป็นมูลเป็นเจ้าขุนมูลนายได้เป็น ข้าราชการหน้าที่ต่างๆเข้าใจว่าเป็นจริงเป็นจัง แต่แท้ที่จริงมันทำงานหน้าที่นั้นนั่นต่างหาก เป็น นายเจ้ากรมเจ้ากองและเป็นรัฐมนตรีอะไรต่างๆเป็นนายกรัฐมนตรีก็ทำงานตามหน้าที่เฉยเนี่ย เขามอบงานมอบการหน้าที่ให้ทำ ก็ทำไปตามเรื่อง ทำมันเอาอะไรทำแล้วไปเอาอะไรทำ ก็กายนี่แหละทำ วาจานี่แหละทำใจนี่แหละทำ นอกจากกายวาจาใจแล้วมีอะไรทำทั้งหมด ใหญ่โตฐานได้อะไรก็เอานี้แหละไปทำ มาคิดดูทีถ้วนแล้ว มนุษย์คนเราจึงว่า เป็นสภาพอันหนึ่งเท่านั้นนะ เกิดขึ้นมาแล้วก็แก่ไปเท่ากัน ก็เจ็บไปเท่ากันก็ตายไปเท่ากัน ไม่ได้เหลือหรอ เพราะฉะนั้นสมมุตินั้นให้เข้าใจเสียว่าอันนั้นเป็นสมมุติต่างหาก สมมุตินี่มันเคลือบ ความเป็นจริงไว้ หุ้มห่อความเป็นจริงไว้ ไม่ให้เห็นความเป็นจริงเลย มันเคลือบมันหุ้มห่อไว้ ให้ปกปิดมิดชิดไม่เห็นความจริง คันเลิกอันนั้นออกไปแล้วเลิก เคลือบอันนั้นออกเลิกหุ้มห่อนั้นออกไปแล้ว จึงจะเห็นความจริง อย่างที่ว่าให้ฟังมานี่แหละเลิกออกเสีย เป็นเจ้าขุนมูลนายเจ้ากรมเจ้ากองหรืออะไร เป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็เลิกออกหมดเสีย นายอะไรก็เลิกออกหมดเสียคนนั้นก็เลิกออกหมดเสีย แล้วไม่มีอะไรหรอก ความเป็นจริงเกิดขึ้นมา นั่นแหละจึงจะเห็นธรรม ความเป็นจริงเกิดขึ้นแล้ว นั่นน่ะธรรมอยู่ตรงนั้น เรามาติดอยู่เพียงแค่นี้มาสมมติอยู่เพียงแค่นี้มันหลงอยู่เพียง เรานี่แหละ จึงไม่เห็นความเป็นจริง เหตุนั้นจึงว่าการปฏิบัติเพื่อชำระแก้ไข ของเหล่านี้ให้หมดออกไป เห็นตามเป็นจริงแล้ว ของเห็นตามเป็นจริงแล้ว แต่ไม่ออกมาใช้ตามเป็นจริง คือของนั้นเอามาใช้ไม่ได้สำหรับโลกอันนี้ ภาษาสมมติเช่นไรก็เป็นไปตามเช่นนั้น แต่ความเป็นจริงให้ไว้ต่างหาก อย่าไปพูดเรื่องอะไรอย่าไปพูด เขาถามน่ะ อันนั้นเป็นอะไรอย่าไปพูดอันนั้น บอกไม่มีอะไรอย่าไปพูด เป็นสภาวะหนึ่งต่างหาก การพูดนั้นเขาเห็นเขาหาว่าบ้า สมมติอย่างไรก็ต้องเป็นไปเช่นนั้น พระพุทธเจ้านั่นก็พูดสมมติตามเรื่อง แต่ความเป็นจริงของพระองค์ยังมีอีกอันหนึ่งต่างหาก ต้องให้ภายใน ท่านจึงไม่ติดท่านจึงไม่ผูกพัน ท่านยังไม่เกี่ยวข้องในเรื่องทั้งหลายเหล่านั้น หากว่าเรา เห็นอย่างพระพุทธเจ้าแล้ว เราไม่เกี่ยวข้องผูกพันอะไรนั้นเราอยู่เป็นสุข เราอยู่สบายเดี๋ยวนี้เราเกี่ยวข้องนี่มันยังไปยุ่ง หาว่า เป็นพี่เป็นน้องเห็นเป็นญาติเป็นวง เป็นบุตรธิดา เห็นเป็นสามี เห็นเครื่องทั้งหลายนี่เกี่ยวข้องผูกพันกันไปหมด หาว่าเป็นจริงเป็นจัง บุตรเกิดขึ้นมา มันก็เกิดขึ้นมา ตามสภาวะของสัตว์ ยังมีอุปทานยึดมั่นสำคัญในสิ่งใด ในกามคุณมันก็เกิดมาในกามโลกในรูปภพ มัน ยึดในกามภพรูปภพอรูปภพมันก็เกิดในภพนั้นๆนั่นเป็นไปตามเรื่องของมัน เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วจึงให้คิดถึงบุญถึงคุณของกันและกัน เห็นอย่างเห็นตามเป็นจริงแต่ให้มันคิดถึงบุญถึงคุณ เพราะว่า เราเกิดขึ้นมานั้น ยากนักยากหนาที่ได้เกิดเป็นคน เราไม่ได้กำเนิดเกิดจากบิดามารดา ในชื่อว่ามีคุณูปการะมากที่สุด เป็นมนุษย์นี่แสนยาก บางทีก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตสุรกาย สัตว์ในโลกนี้มากกว่ามนุษย์พระโขขัง ก็เกิดได้ในทุก ประเภท อันที่มาสร้างเราเป็นคนคือบิดามารดาสร้างขึ้นมา เนี่ยคือว่า เราจะมีจะรวยเราจะ เป็นผู้ดีผู้ดีเราจะเป็นเจ้าเป็นนายจะเป็น ใหญ่เป็นโตแม้ที่สุดจะเป็นพระอรหันต์อรหันต์บวชในพุทธศาสนา ก็ได้กำเนิดมาจากบิดามารดา ท่านให้เกิดขึ้นมาจึงได้ชื่อว่า มีคุณูปการะมาก พ่อของมนุษย์เขาบอกว่า เกิดขึ้นมาไม่มีคุณไม่มีบิดามารดาบิดามารดาก็ต่างหากบุตรก็ต่างหาก มันเกิดขึ้นมาตามเรื่องของใครของมัน ดังนั้น พูดง่าย โดยการที่ไม่คิดไม่พิจารณาถึงเรื่อง ประโยชน์ ยังคิดถึงเรื่องคุณูปการะประโยชน์แก่กันและกันแหมมันมากมายเหลือเกิน เกิดขึ้นมาแล้วไม่ใช่ใหญ่ทีเดียว ต้องเป็นเด็กเติบโตขึ้นมาเลย เข้าป้อนน้ำนม อบรมสั่งสอนให้ มีความรู้สร้างให้ มีวิชาอาชีพ เปลืองเงินเปลืองทองไปหมดสักเท่าใดก็จะเป็นคนมา อายุตั้ง20 30ก็ยังหาเงินไม่ได้ อาศัยเงินทุนบิดามารดา โน่นนะคุณมากมายหลายการ เหลือที่จะขนานับ ที่ว่ามีคุณไม่มีคุณก็คือคนไม่คิดถึงคุณนั่นเอง จึงว่าให้คิดถึงคุณ แล้วเกิดขึ้นมาอันส่วนที่พิจารณาเห็นเป็นสภาพอันหนึ่งนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก ของที่ไม่ติดไม่คล้องอันนั้นแหละเป็นของดี คือบุตรธิดา หรือว่าญาติมิตรอะไรพวกพ้องพี่น้องเราปวงหมด ไม่มีติดไม่คล้องอันนั้นเป็นการดีมาก มันติดมันคล้องมันจะพอเป็นทุกข์เดือดร้อน มันเกี่ยวข้องผูกพันมันก็จะเดือดร้อนวุ่นวาย อันลูกของเราเจ็บป่วยไม่อยู่ดีสบายก็เป็นเข้าใจว่าเป็นลูกจริงๆเข้าใจว่าตนลูกของตนจริงๆบิดามารดาเข้าใจว่าบิดามารดาของตนจริงๆเวลาบิดามารดาป่วย ต้องตายให้สูญก็เข้าใจว่าบิดาเราตายจริงๆเลยเป็นทุกข์เดือดร้อน มันยังค่อยไปพ้นจากทุกข์ก็เหตุนี้เอง แต่พิจารณาเห็นอ่ะ อันนั้นก็ท่านเป็นทุกข์แม้ท่านก็เป็นก้อนทุกข์ต่างหาก บิดามารดาก็เป็นก้อนทุกข์หนึ่งต่างหาก เรามีหน้าที่ที่จะทนุถนอม ในเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ทนุถนอมบำรุงบำเรอท่านไป เมื่อตายก็เป็นเรื่องอีกต่างหาก ไม่ใช่ ใครจะเอาไว้ได้การเห็นเช่นนี้เนี่ย จะช่วยเห็น ทั้งสองด้านสองทาง พระพุทธเจ้าท่านพิจารณาเห็นอย่างนั้นท่านยังไม่ เป็นทุกข์ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย ในโลกอันนี้ สัพพโลเกนะพิรตะสัญญา จง พิจารณาโดยสัญญาว่าไม่ใช่อะไรทั้งหมดโลกอันนี้ไม่ใช่ของเราทั้งหมด เป็นของสูญเปล่า เป็นของว่างเปล่า จึงจะปราศจาก กังวลเกี่ยวข้องจึงได้ชื่อว่า มีความสุขสบาย มีอธิบายให้ฟังถึงเรื่อง จิตมันหลอก มันลวง ให้เราลุ่มหลงมัวเมาด้วยประการต่างๆสำคัญนั่นนั่นนี่อะไรต่างๆมันหลอกลวงทั้งหมด ก็ไม่จริงและไม่ใช่ทั้งนั้น สำคัญว่าตนว่าตัวก็ไม่ใช่ตนตัวนั้น เวลาเจ็บหายตายเวลามันหายตายสูญมันก็ ไม่ใช่ตัวเพราะบิดาบรรดาว่าของตนมันก็ไม่ใช่ของตน เวลาตายมันก็ พัดพรากจากไปก็หมดเรื่องหมดราวไป สิ่งทั้งหลายทั้งปวงหมดไม่ใช่ของเราทั้งนั้น ให้มันปล่อยวางลงไปได้อย่างนั้น จึงจะสงบสุข จึงจะเห็น ความจริงในธรรมะ อันนี้เรียกว่าธรรม ธรรมะสัจจะของจริงเป็นอย่างนั้น เอาละอธิบายกัน